ว่าไงคะลูก ซื้อแส ไก่เชีย อะไรลูก ปลาไหมคะ ปลาไหมคะ อูของโปรดใครคะ ของโปรดใครจ้านี่ของโปรดใครลูก ของโปรดใคร อู้ของหนูเหรอใช่ของหนูไหม กินไหมคะ Nach unten. Geh nach unten. ไป เย็บ โอเค โอ้โห ปลาทูต้มของสกายมาแล้ว ปลาทูต้มเยอะเลย เอาก้างออกให้ลูกด้วยนะ โอเค โอเค ใครหิวคะ ใครหิวคะ อ่ะ นี่ไง นี่ไง มีแกะให้แล้ว แกะให้แล้วค่ะ Jetzt fertig, jetzt fertig. ระวังก้างนะคะลูก คนชอบปลาอยู่นี่นะ ชิโร่ will auch? ชิโร่ will auch? ชิโร่ komm. ชิโร่ komm. เอาจานมาเร็วๆ ชิโร่ Bring Teller mit. ชิโร่ ชิโร่ ชิโร่กินกุ้งไปแล้วนะครับ ชิโร่กินกุ้งไปแล้วนะครับลูก Moment. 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 สกายสองตัวอ้วนๆเลย โอเคไหม กินหนูสองตัวนะนี่ โอ้โห ทูตัวอ้วนเลย ปลาทูตัวอ้วน โอ้ มีไข่ด้วยนะจ๊ะ สกาย สกายมีไข่ด้วยนะลูก โอ้โห กินไข่ไปด้วยเลยเนี่ย ปลาทูต้มนะจ๊ะ โอ้ โอเค นี่ nach unten โอเค อ่ะ เอฟ เย็บ มา Platz อ้าว อร่อยเลย ของโปรดสกายเลยนะคะ Und ชิโร่ auch? Will auch? ชิโร่ will auch? Moment. ชิโร่ เอาปลาไหมครับลูก ปลาไหม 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 ชิโร่ Willst du? Guck mal. Guck mal. Willst du? โอเค Ja. Ja. โอ้ หนึ่งตัว อ่ะ Willst du? Nehm. โอเค Willst du noch mehr? Willst du noch? Willst du noch mehr? ฮะ เอาไหมคะ เอาไหม เอาไหม บอกแม่ก่อน Fertig, ja? พิงกี้ Willst du auch? Komm. Gleichen genug, oder? Gleichen genug, oder? Willst du noch ein bisschen haben? Noch mehr? Genug, okay, gut. Sehr gut. Schon satt, zwei Stück hier schon satt. อีกสองตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวให้พิงกี้นะ พิงกี้ Willst du auch? ของ โอ้ นอนเรียบร้อยที่นั่น Ist genug. Bye bye ไปแล้ว อันนี้อิ่มแล้วนะจ๊ะ Da. Willst du auch? Willst du? Ja, komm, komm, komm on, komm mal hier, komm. Ja, ja, komm, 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 มา มาเร็วๆ Keine Angst. มา โอเค อย่านิ่ม กลัว กลัวคนอื่นไม่ได้กินปลาทูนึ่งนะคะลูก แล้วก็นั่งเฝ้าถ้วยไม่กิน นั่งเฝ้าถ้วยเฉยๆ ไทเกอร์ไม่กิน ไทเกอร์นั่งเฝ้าถ้วยเนาะ กินเลยจ้า เอาใครเข้ามาดุเขาทำไมเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว เนาะ นั่น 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 Police is, police is, ja, Tiger, Tiger. Das Pinky ruhig, ja. นั่น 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 มาแล้ว มาแล้ว มาแกล้งเขาแล้ว มาแกล้งเขาแล้วนะคะ ทุกคน มาแกล้งเขาแล้วนะทุกคน ทุกคนดูนะ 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 มาแกล้งเขาแล้วนะ ทุกคนดู ดูตา สายตา โอ้โห พิงกี้อิ่มแล้วนะ อีกนิดนึงนะลูกเนาะ โอ้ และกะหรี่นะ โอ้โห Süße von Papa เนี่ยฮะ สาว Papa นะ เนี่ย ปลาทูอร่อยมากเลย Und der Police, guck mal. <laughs> Was los? Bist nicht zufrieden, ja? Hm? Guck mal. Der macht große Augen. Der macht große Augen. <laughs> Ja. Was los? Du bist böse, ฮะ โอ้ย สายตา สายตาเป็นอะไรกับเขาล่ะลูก โอ้ย เป็นอะไรคะ พิงกี้นะ พิงกี้เขาเป็นผู้หญิงนะคะลูก โอ้ย ทำไม ฮะ ทำไมมันทำเขาทำไม ฮะ มันเขี้ยวมัน มันเขี้ยวมันน้อย โอ้ย สายตาดูจ้องเขา จ้องเขาตัด โอ้ย ตาโตเบ้อเร่อเบ้อร่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยฮะโอ้ย ดีกว่าฮะ <laughs> ไปข้างนอกดีกว่าไปเฮ็บจุ๊บไก่เชียนอิ่มแล้วเหรอ อิ่มยังลูก ฮะ อิ่มยัง อิ่มยังคะ อิ่มยังคะอ้วนหืมฮะอิ่มยัง อิ่มยัง ยัง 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 อิ่มเอออยู่แล้ว อิ่มแล้วเหรอโอ้ย Wissen da ja ตูดใครตูดใครอยู่ Wissen da โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก็พูดมาขึ้น No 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 จิโร่ is da โอ้ guck mal โอ้จิโร่จิโร่จิโร่โอ้ไก่เชียนไก่เชียน Ja ไก่เชียนนั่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 นกัดแขนมาละโอ้ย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 เชียนไก่เชียนซื่อซื่อบ่พี่สู้ฮัลโหลฮัลโหล